ดอกพวงครับอ่ะ โอ้ย
ข้อหาเสพสุราขับรถครับข้อหาเสพสุราขับรถครับ
ขี่กาก เอ้าขับรถอยู่ไส
ครับผมตามขับตามไปอยู่ครับ
โอ้ย
ขับตามไปอยู่ครับผม มีคนแจ้งด้วยนะครับผม
ไปเอิ้นแม่มาบักเลย
มีคนแจ้งครับผม
มีคนแจ้งไผแจ้ง หมาแจ้งหรือคนแจ้ง ขี่กาก โอ้ย ซ้ำนี่ พอพิษ ขี่กากกากขี่กาก โอ้ย กูจะหัวตัวซ้ำนี่
อยู่นี่แหละครับอยู่นี่ก่อนให้หายเมาก่อนครับ ให้หายเมาก่อนครับ ใจเย็นๆครับ
เมา ไปวัดแอลกอฮอล์ไป
อ๋อเดี๋ยวจะพาวัดครับเดี๋ยววัดให้ครับ
ห้วย ขี่กากโพดชู ตำรวจเถื่อ
วัดให้ครับเดี๋ยววัดให้ครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ต้องรับผิดชอบแม่
ครับเดี๋ยววัดให้ครับผมเดี๋ยววัดให้เดี๋ยววัดแอลกอฮอล์ให้ครับ
โอ้ย พูดขี่กาก
เดี๋ยววัดแอลกอฮอล์ให้นะครับ
พูดขี่เบ้าขี่พาดเบ้า ไป ตำรวจบ่
โอ้ผมเป็น ย่ามครับย่าม
เอามา โอ้มา
เอาเราไปเลย
คุมตัวมา
ไปคุมตัวพี่เอามาอย่างเราคือถ่ายคลิปเราคือ จับเรา
คุมมาคุมมา
ไปส่งนี่
รอวัด
ไปไงเราดอกเรา
ไปส่ง
ไปไว้เอ๊ะ
ภาษาตำรวจเชื่อ อย่าโว้ดีกว่า เอารถไปส่งผมหอดบ้าน อย่าโว้ดีกว่าภาษาตำรวจ ห่วย
ไปนั่งก่อนครับนั่งให้มัน
บ่นั่งนอก
นั่งให้เย็นๆก่อนครับ
บ่ต้อง อย่าเว้า
ต้องนั่งครับต้องนั่งให้เย็นๆครับ
เอาไปส่งผมเร็วดิ
ก็ต้องนั่งให้เย็นก่อนครับ
นั่งบ่เกี่ยวกันไปส่งผม
นั่งให้สงบสติอารมณ์ก่อนครับ
ไปส่งผม ห่วย ตำรวจบ่
ครับ
ห่วย ภาษา ยาถนครับผม ห่วย
นั่งก่อนครับนั่งก่อนเข้าไปนั่งในห้องก่อนครับ
บ่ต้อง
เดี๋ยววัดแอลกอฮอล์ให้นะครับ
วัดเลย
ครับ
ขันบ่ถึงคุณเสีย
ครับผม
เอามา
เดี๋ยววัดให้นะครับ
วัดมาเดี๋ยวนี้เลยขันบ่ถึงคุณเสีย
ครับครับ
ห่วยกระจอก ตำรวจเชื่อ ตำรวจ